ถือว่าขอเลยนะ พี่ขอฉันขอ พี่ขอนะน้อง
ก็ได้ไหมก็ได้ไหม
ก็ได้นะ พี่ขอหน่อยขอซื้อหน่อยแม่ไปเต้นมายังคะ
พี่ขอได้ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยแม่หนูยังไม่ได้เต้นเลย
เออ
ถือว่านี่ขอไม่มีตังค์กับแท็กซี่แล้วนะคะถือว่านี่ขอ
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรคือเรียกลูกค้าใช่ไหม
ค่ะเรียกลูกค้าค่ะ
เรียกลูกค้าใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ เออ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 
ไข่เจียวผม ไข่เจียวกล่องเท่าไหร่คะ
เออ เออ
50ค่ะ50เราไม่ขายเราขายกล่องละ 100ค่ะ
เออ เออเออ เออ
กล่องละ50ค่ะ3กล่อง150 ราคาพิเศษราคาพิเศษ
เออ
เอออะไรวะ อะไรวะ เออ อะไรกัน ไทยอย่างเดียวไม่ซื้อเลยอ่ะ
เออ
หันหลังละ
เอาล่ะน้อยใจแล้วน้อยใจแล้วหนึ่ง
แต่ดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง
นี
ขอ่บคุณค่ะ ขอบคุณนี่ค่ะ มวยยศ
อวยยศแล้วหนึ่ง
พระมหาเทวีเจ้าทำไมผู้หญิงนี่ค่ะ
เออไม่ที่เดี๋ยวก่อนนะที่ว่าแฟนยังไม่ซื้อเพราะเรายังไม่ได้ moonwalk หรือเปล่าลูก
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เอ
ถ้าบอกว่าจะมีใครซื้อไหมคะแม่ต้องซื้อนะ
อ อ่ะ อ่ะได้เอา moonwalk เลย
เริ่มเลยไปโอ้โย
อ่ะเริ่มเลยเออเออ
โย
เออ
ไข่เจียวค่ะ
อ่ะได้ค่ะสั่งเลยค่ะ
สั่งเลยค่ะคนอื่น
สั่งเลยสั่งเลย สั่งเลยพี่เต้ยไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวหนูจานหนึ่งเออ
ไข่เจียวกล่องหนึ่งค่ะ
เป็นไง
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เป็นอ่ะ ไอ้ได้น้องได้อยู่
เออ